สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Movie บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำ Vlog ของน้อง Rigimaru จากรายการ Chuang2021 นะคะ สำหรับ Vlog ของน้อง Rigimaru นะคะ ตอนแรกที่เปิดคลิปมาเนี่ย น้องก็ปิดหน้าปิดตาใหญ่เลย ทำให้เรานะคะสงสัยว่าเฮ้ยน้องปิดหน้าทำไมงี้ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาว่าเพราะอะไรนะคะ น้องถึงปิดหน้าตัวเองไว้ และก็เป็นตอนที่น้องนะคะ เริ่มถ่ายคลิป น้องนะคะก็มาทักทายทุกคนก่อน แล้วก็มาเมาว่าตอนเนี้ยน้องกำลังลดน้ำหนักอยู่ ตอนนี้เหลือห้าสิบหกแล้วนะคะ แล้วน้องนะคะก็บอกว่าคลิปนี้ของน้องนะคะ ก็คืออยากทำให้เพื่อนๆประหลาดใจค่ะ น้อง Rigimaru ก็บอกว่าน้องอยากทำเรื่องสนุกในคลิปของน้อง น้องก็เลยอยากแต่งหน้าแต่งตัวให้เพื่อนตลกให้เพื่อนประหลาดใจงี้ แล้วน้องนะคะก็ไปขอให้เพื่อนช่วยแต่งหน้าให้ เอาแบบที่ทั้งตลกด้วยแล้วก็น่ากลัวด้วยนะคะ แล้วตอนแต่งหน้าก็คือขำมาก เพื่อนของน้องก็คือแต่งไปขำไปอ่ะ บอกว่าพอแต่งไปแต่งมาแล้วน้องเหมือนหมีแพนด้า แล้วก็แบบโอ๊ยจะรอดไหมเนี่ย สุดท้ายนะคะก็คือแต่งเป็นโจ๊กเกอร์นะคะ และเอาจริงๆนะ น่ากลัวไหมคะทุกคน น่ากลัวไหมอ่ะ คือน้อง Rigimaru เป็นโจ๊กเกอร์ที่น่ารักที่สุดในโลกแล้วนะคะ และจากนั้นนะคะ น้องก็ไปหาวิธีทำให้เพื่อนๆประหลาดใจงี้ ตอนแรกนะคะ น้องก็สวมแมสสวมแว่นตาเพื่อปกปิดใบหน้าไว้ก่อน แล้วคือเหมือนคนดังเฉยเลยอะทุกคน คือเพื่อนๆก็ทำหน้าแบบว้าวนี่มันคนดังนี่อะไรอย่างงี้กันคือตลกมาก จากนั้นนะคะ น้องก็ไปขอยืมชุดจากเพื่อนนะคะ เป็นชุดวัว เราก็แบบฮะแต่งหน้าเป็นโจ๊กเกอร์แล้วใส่ชุดวัว คือคิดภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็คงเหมือนที่น้องบอกอะว่าน้องอยากให้ตัวเองทั้งตลกแล้วก็ทั้งน่ากลัวนะคะ จากนั้นนะคะ น้องก็เริ่มไปหลอกเพื่อนๆค่ะ คนแรกที่น้องจะหลอกก็คือน้องแพทริกของพวกเรานั่นเองนะคะ น้องแพทริกนะคะ ก็บอกว่ามีคนให้กล้องนี้กับเขามา แล้วน้องแพทริกนะคะ ก็ไปตามหาน้อง Rigimaru แล้วก็ตะโกนเรียกว่า Rigimaru อยู่ที่ไหนอย่างนี้ และพอน้องแพทริกเดินไปหานะคะ น้อง Rigimaru ก็พุ่งตัวออกมาจากห้อง คือแบบขำมากทุกคน คือแบบโอ๊ย ชุดน้อง Rigimaru ก็คือแบบตะมุตะมีมากอะขำไม่ไหว ไม่น่ากลัวเลยน้องเอ้ย แล้วก็มีมาเต้นเต้นกันนะคะ น้องแพทริกก็คือสนุกใหญ่เลย แล้วพอน้อง Rigimaru เต้นเสร็จนะคะ น้องแพทริกก็ถึงถามกลับว่า แล้วมาทำให้ฉันตกใจทำไมเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วน้องแพทริกก็บอกอีกว่าการแต่งหน้าของน้อง Rigimaru เนี่ยว้าวมากเลย น้อง Rigimaru ก็ถามว่าฉันน่ากลัวไหม น้องแพททริกก็บอกว่าดูเหมือนว่าน้อง Rigimaru เนี่ยกำลังจะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนเลย เราก็ว่าจริงอะ แต่งแบบนี้ต้องไปปาร์ตี้ฮาโลวีนเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะน้องแพททริกกับน้อง Rigimaru ก็จะไปทำให้เพื่อนๆประหลาดใจด้วยกัน น้อง Rigimaru ก็บอกว่าเออดีเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ฉันอาย มีแพททริกไปทำด้วยก็คงดีอย่างนี้เออ แล้วน้องทั้งสองนะคะ ก็เริ่มต้นภารกิจนะคะ แล้วคนที่น้องทั้งสองจะไปแกล้งคนต่อไปก็คือน้อง Ganwangxing นะคะ น้อง Ganwangxing ก็เดินตามหาเลยว่าน้อง Rigimaru อยู่ที่ไหน แล้วน้อง Rigimaru กับน้องแพททริกนะคะ ก็ไปแอบซ่อนอยู่ก่อนที่จะออกมาเต้นนะคะ คือแบบเต้นเท่มากทุกคนคือดี ดีดีเลยแหละ ถึงน้อง Rigimaru จะใส่ชุดวัวแล้วก็แต่งหน้าเป็นโจ๊กเกอร์นะคะ น้องก็ยังดูดีมากอะคือพอเต้นก็หล่อขึ้นเป็นล้านเท่าเลย ส่วนน้องแพททริกก็คือหล่อแล้วหล่ออีกหล่อเกินไปใจอีแม่จะพังนะคะ น้อง Ganwangxing ก็ถึงกับตะลึงอ่ะ คือแบบเพื่อนๆเต้น cool มากดีดี แล้วน้อง Ganwangxing นะคะ ก็ทักน้อง Rigimaru ว่าเฮ้ยนายน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยแบบใส่ชุดนี้แล้วน่ารักมากอย่างเงี้ยเออ ก็น่ารักจริงๆนั่นแหละ แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็ถามน้อง Ganwangxing ว่าเฮ้ยคุณแปลกใจไหม น้อง Ganwangxing ก็ตอบว่าเออฉันประหลาดใจมากอย่างเงี้ยเออเหมือนกับว่าน้อง Rigimaru อ่ะกลัวว่าเพื่อนๆจะไม่ประหลาดใจอ่ะคือถ้าเพื่อนๆประหลาดใจก็คือสำเร็จภารกิจนี้เออแล้วน้อง Ganwangxing นะคะ ก็ขอให้น้อง Rigimaru สอนเต้นเพลงที่น้องทั้งสองเต้นออกมาเมื่อกี้อ่ะน้อง Rigimaru ก็สอน และพอสอนเสร็จนะคะ ทั้งสามคนก็เหมือนไปทำคลิปเต้นกันนะคือแบบตอนแรกน้อง Rigimaru กับน้องแพททริกเต้นกันสองคนก่อน คือหล่อมากแม่หล่อมาก inner มาเต็ม ท่าเต้นก็เท่ ถ่ายคลิปออกมาก็คือดีมากนะคะ ประทับใจอ่ะโอ้ จากนั้นนะคะก็ไปถ่ายคลิปแบบสามคนบ้าง ตอนโฟกัสหน้าน้องทั้งสามคนนะคือแบบตายเลยทุกคนหล่อเกิน แต่ว่าพอตอนเต้นก็แอบขำนะ เหมือนเวลาเราเต้นแบบตลกหน้าตายอ่ะทุกคน หน้านิ่งๆแต่ตัวขยับงี้เออมีขายขำเบาๆนะคะ จากนั้นนะคะน้อง Rigimaru ก็ไปจบคลิปที่ห้องน้ำคือไปล้างหน้าออก แล้วคือหน้าน้องใสมากทุกคน อาจจะเป็นเพราะกล้องด้วยมั้ง แต่คือหน้าใสมากจริงๆนะ ยอมใจเลย แล้วน้องก็บอกว่าหวังว่าคลิปนี้จะสนุก แล้วก็ขอบคุณที่เราเข้าไปรับชมกันนะคะ และสำหรับคลิปของน้อง Rigimaru ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปที่บีบีจะนำมาเมาส์จะเป็นคลิปของใครก็สามารถติดตามได้ในคลิปหน้าได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้บีบีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย